เกมขอแก้วให้แม่หน่อย เดี๋ยวยกขวดมันจะดูไม่ค่อยดี มาจ้า FC มา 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 พี่น้อง มื้อวานเนี่ย บอสโนตมาซุปเห็ดให้แม่หน่องกินเนี่ย อันนี้คือซุปเห็ด ซุปเห็ดฝีมือบอสโนตเองนะคะ นี่ FC เนี่ย ซุปเห็ดไคลนะคะ ลูกชายใหญ่เพิ่นมาซุปเห็ดสู่แม่หน่องกิน แล้วก็เอาไปฝากลูกชายน้อยนำเด้อ ซุปเห็ดนะคะ เอาไปฝากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำนี่ แซ่บแซ่บพี่น้อง ซุปเห็ดไคลนะคะ มาจ้ะ อุ้ย ขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณดาวทุกดวงที่ส่งให้แม่หน่องนะคะ มื้อวานนี่บอสโนตเพิ่นมากินข้าวกับแม่หน่อง แซ่บแซ่บ เพิ่นซุปเห็ดสู่แม่หน่องกิน แล้วก็ห่อไปให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แม่หน่องมีความสุขในการได้เฮ็ดของอร่อยอร่อยให้คนที่เรารักกิน เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นกิน แม่หน่องก็มีความสุขพี่น้อง เราก็มีความสุขในการที่ได้เฮ็ดให้เพิ่นกิน เฮามีความสุขที่เฮาได้เฮ็ดให้คนที่เฮาฮักกินเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง มื้อใดที่แม่หน่องพอมีเวลาแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นว่าง บอสโนตเพิ่นว่าง แม่หน่องก็สิเฮ็ดแนวสู่กินอีก แม่หน่องฮักเพิ่น แม่หน่องได้เฮ็ดให้เพิ่นกิน แม่หน่องก็มีความสุข FC มา มา มากินข้าวกับแม่หน่อง มื้อวานบอสโนตมาอยู่นำแม่หน่อง 2 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย ลูกชายใหญ่ กราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบคุณดาวที่ส่งให้แม่หน่องนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณที่ส่งดาวให้แม่หน่อง อุ้ย ดีใจมากเลย วันนี้ได้ดาวเยอะแล้ว พี่น้อง แม่หน่องสิเว้าพื้นบอสโนตเด้อ บอสโนตลาวดีดีพี่น้อง ลาวขี้น้อยใจซื่อหัวกับบ่ล้าน ลาวขี้น้อยใจ แต่ในความเป็นจริง บอสโนตเป็นคนดีมีน้ำใจมากๆเลยนะคะ FC ลาวดูแลผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ดูแลน้องชายอย่างดี ให้กำลังใจ มีปัญหาอะไรแกก็จะดูแล ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มีน้ำใจกับทุกคนเลยค่ะ แม้กระทั่งแม่หน่องเองเนาะ บอสโน๊ตก็ดูแลแม่หน่องอย่างดีนะคะ ลาวมักจ่มซื่อๆ พี่น้อง มักจ่มมักเว้าซื่อๆ ที่แท้บ่มีหยังดอกพี่น้อง บอสโน๊ตนั่น ลาวมักจ่ม คันผู้ใดถืกลาวจ่มแสดงว่าลาวฮักผู้นั้นพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อ ถ้าบอสโน๊ตลาวเว้าถึงไผแสดงว่าลาวฮักผู้นั้น ลาวจ่มให้ผู้ใดลาวฮักผู้นั้น เพราะฉะนั้นลาวจ่มให้แม่หน่องดู๋ แสดงว่าลาวฮักแม่หน่องดู๋ แม่นบ่ เอฟซี ว่า <laughs> บอสโน๊ตมักจ่ม ลาวมักจ่มมักเว้า แต่ว่าคันลาวได้เว้าถึงไผนั่นแสดงว่าลาวฮักคนนั้นเด้อ เอฟซี มื้อวานนี่ลาวเว้าถึงไผแน่ คุณบอมแบม คุณสมหญิง เห็นบ่ คุณสมหญิง เมื่อวานนี้บอสโน๊ตพูดถึงนั่นแสดงว่าบอสโน๊ตฮักเจ้า แม่ใหญ่แบมแบม คุณแบมแบมก็เหมือนกัน มื้อวานลาวก็เว้าถึงแม่นบ่ คันลาวเว้าถึงไผแสดงว่าลาวฮักผู้นั้นล่ะ บอสโน๊ตลาวเป็นคนดีมีน้ำใจนะคะ พี่น้อง ดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ดีกับแม่หน่อง ลาวเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนรวยที่ไม่ถือตัวด้วยนะคะ บอสโน๊ต คันลาวได้จ่มให้ไผแล้วนั่น แสดงว่าผู้นั้นล่ะ บอสโน๊ตลาวฮักพี่น้องเอ้ย มื้อแลงแม่หน่องกะสิไปให้กำลังใจหน้าฮ้านเด้อ อีสานนครศิลป์โตเกียวปิดวงวันนี้นะคะ ผู้ใดไปเจอกันหน้าฮ้านเด้อพี่น้องกับแม่หน่องเด้อ ผู้ใดสิไปแน่ยกมือขึ้นพี่น้อง แม่หน่องจะไปให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับบอสโน๊ตนะคะ อีสานนครศิลป์โตเกียว ผู้ใดเข้ามาแล้วมากินข้าวกับแม่หน่องจ้ะ แม่หน่องมักเจ้าหลาย อุ้ย ขอบคุณค่ะ กราบขอบพระคุณทุกคน อุ้ย มีดอกกุหลาบส่งให้แม่หน่องด้วย กราบขอบพระคุณค่ะ อุ้ย ดีใจหลายพี่น้อง อุ้ย มีดอกกุหลาบให้แม่หน่องด้วย อุ้ย ขอบคุณค่ะ ดอกกุหลาบ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ส่งดอกกุหลาบให้แม่หน่องค่ะ อุ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น อุ้ย แม่หน่องดีใจ ดีใจ ดีใจ บอสโน๊ต แม่หน่องได้ดอกกุหลาบ ได้ดาวอีก อุ้ย บอสโน๊ต บอสโน๊ตเข้ามาดูแม่หน่องหน่อย แม่หน่องดีใจมากเลย เอฟซีรักแม่หน่องแล้วนะ กราบขอบพระคุณนะคะ ที่เมตตาแม่หน่อง แล้วก็ที่ติดตาม ที่เข้ามาให้กำลังใจ ที่มาติดตาม อุ้ย ดอกกุหลาบมาอีกแล้ว กราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง อุ้ย แม่หน่องตื่นเต้นหลายค่ะ มากินข้าวกับแม่หน่องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่หน่องเนาะ แม่หน่องนะคะ แม่หน่องก็คือจะเป็นคนที่ชอบธรรมชาตินะคะ อยู่บ้านสวนพี่น้อง แล้วก็มักอาหารลาวๆ แม่หน่องก็จะมีเวลาก็สิเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ อันใดแซ่บแม่หน่องก็สิเฮ็ดไปให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็ต่อไปนี่จะเฮ็ดไปส่งผู้ใหญ่ ไปส่งลูกชายผู้ใหญ่คือบอสโน๊ตนำ เอาไป อุ๊ยกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณนะคะคุณพี่พรกราบขอบพระคุณค่ะอุ้ยมีคนส่งหัวใจให้รัวๆแล้วก็มีคนให้ดอกกุหลาบมีคนให้ของขวัญแม่หน่องเยอะแยะมากมายขอกราบขอบพระคุณให้หลายเด้อจ้าแม่หน่องขอกราบขอบพระคุณทุกคนแล้วก็ มื้อนี้แม่หน่องพามากินข้าวเด้อนี่ผู้ใดเข้ามาใหม่เห็นบ่นี่อันนี้ก็คืออุ้ยส่งดอกกุหลาบมาให้แม่หน่องกราบขอบพระคุณค่ะอุ้ยกราบขอบพระคุณมากๆนะคะกราบขอบพระคุณหลายๆพี่น้องอุ้ยมีคนส่งดอกกุหลาบให้แม่น้องหลายอันนี้ก็คือเป็นพะแนงหมูใส่หมากแข้งนะคะหมากแข้งภาษากลางเรียกว่ามะเขือพวงนะจ๋า FC หมากแข้งภาษากลางเขาเรียกว่า มะเขือพวงอันนี้ก็คือมะเขือพวงเด้อพี่น้องนี่เด้อ เป็นพะแนงหมูนะคะเนี่ย แม่น้องกินพะแนงหมูมื้อนี้เป็นอาหารไทยพี่น้องแต่ว่าขาดเหล้าก็บ่ได้เด้อนี่ซุปเห็ดลูกบ่ว่าซุปเห็ดนี่ผู้ใดเฮ็ดบอสโนตเด้อนี่ซุปเห็ดบอสโนตเป็นคนทำนะคะนี่บอสโนตลูกซ้ายใหญ่มาตำให้อีแม่น้องกินแล้วเอาไปส่ง น้องซ้ายเอาไปส่งลูกซ้ายหลานแม่น้องคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กินแม่น้องเห็นแล้วก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเห็นลูกซ้ายกินลูกซ้ายใหญ่ก็กินลูกซ้ายน้อยก็กินแล้วก็หมอกรวินกะห่อไปฝากเพีย ซุปเห็ดใครไม่ใช่เห็ดลาวนะคะ ขาดไม่ได้ปลาล้าบองปลาแดกบองแก้วบองแม่น้องเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง ปลาล้าบองกินกับอะไรรู้ไหมเนี่ย กินกับปลาหมึกไข่ไข่เต็มท้องเลยเด้อพี่น้องไข่เต็มท้องเลยค่ะ แซ่บแซ่บบอสนอดเพิ่นว่าเข้มเข้มพะนะเล่าเว้าหยอกแม่น้องเด้อพี่น้องเด้อมันแซ่บอยู่บอสโนดเล่ามาเล่นกับแม่น้องมาเฮ็ดแนวกินไปให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กินพักกันแกงเห็ดเมื่อวานนี่เนาะพี่น้อง เนี่ยเลยทอดปลาหมึกไข่ไปให้ลูกชายกินแล้วก็แจ่วบอง เมื่อวานเนาะแล้วก็ซุปเห็ดไคลแล้วก็มีแกงเห็ดน้ำเด้อพี่น้องอุ้ยบอสโนดเพิ่นบอกว่าแม่น้องเป็นเชียร์เตอร์เท่าๆสงสัยแม่น้องสิเท่าคือบอสโนดว่าล่ะจ้า FC แม่น้องเท่าว่า FC เนาะแม่น้องเท่าอุ้ยมันขึ้นแดงอ่ะถูกจำกัดสำหรับผู้ชมบางส่วน มันทำยังไงอ่ะ
ปล่อยมันเลย
เอามาดูให้หน่อย FC สักครู่นะคะ ถูกจำกัดเวลา10 นาที
อ๋อไม่เป็นไรครับ พูดชื่อถึงสินค้าอะไรไม่รู้
สวัสดีจ้า FC อุ้ยอย่าเพิ่งหายจากแม่น้องไปนะจ๊ะเกิดขัดข้องบางประการ น้องคิวมากินข้าวกับแม่น้องเร็วน้องคิว FC มา กินข้าวพะแนงหมูพี่น้องพะแนงหมูใส่หมากแข้งภาษาไทยเขาเอิ่นมะเขือพวงอันนี้ก็ปลาทอดนะคะปลานี้เอามาผัดเป็นผัดฉ่านะคะผัดฉ่าใส่ขิงใส่ใบมะกรูดแล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะพริกสด อร่อยนะคะเนี่ยมาค่ะผู้ใดอยากกินข้าวมากินกับแม่หนองเด้อ มันโดนปิดกั้น มาจ้าพะแนงหมูน่าทานมากเลยจากแม่หน่องทำเองนะคะ มันจับคำต้องห้ามครับอ๋อเหรอลูก แม่หน่องกะ แม่หน่อง ยังไม่เก่งนะคะ เพิ่งหัดไลฟ์นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หน่องด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยมาจ้า มาจ้า มากินข้าวกับแม่หน่องสวัสดีนะคะสวัสดี FC ทุกคนที่เข้ามาในคิวตี้น้องคิวส่งดอกกุหลาบให้แม่หน่องกราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณน้องคิวนะคะกราบขอบพระคุณ ดาวทุกดวงกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะคะ มาจ้ะมากินข้าวกับแม่หน่องแซ่บหลายพี่น้องแซ่บแซ่บมีแต่น้ำแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อแซ่บแซ่บค่ะ มานะคะ มากินข้าวกับแม่หน่องกันจ้า